สวัสดีครับ สวัสดีนักศึกษาผู้กู้ยืมเงินกองทุน ชั้นปีสุดท้ายและผู้ที่กู้ครบตามหลักสูตรทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะมาพูดคุยเกี่ยวกับการชำระหนี้คืนให้กับกองทุนกยศนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาดูเรื่องของการเปรียบเทียบนะครับ สาระสำคัญของการแก้ไขพระราชบัญญัติกองทุนเงินให้กู้ยืมนะครับ ปีพศสองห้าหกศูนย์นะครับล่าสุดมีมีการแก้ไขในฉบับที่สองปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับจะดูว่ามีความเหมือนหรือว่าต่างกันอย่างไรนะครับ เรื่องของดอกเบี้ยนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่าเท่าเดิมนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับเบี้ยปรับมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเดิมอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า ต่อปีนะครับหลังแก้ไขแล้วอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ต่อปีนะครับการให้กู้ยืมนะครับเดิมนะครับให้กู้เรียนในระบบนะครับม.ปลายถึงอุดมศึกษานะครับไม่มีทุนการศึกษานะครับมีผู้ค้ำประกันนะครับหลังจากมีการปรับแก้ไขแล้วนะครับ มีให้กู้ยืมเพิ่มเติมนะครับในหลักสูตรระยะสั้นนะครับเป็นเรื่องของการเสริมนะครับสมรรถนะนะครับทักษะนะครับเป็นเรื่องของ reskill upskill นะครับมีให้ทุนการศึกษานะครับไม่มีการค้ำประกันแล้วนะครับ ลำดับในการหักเงินชำระหนี้นะครับเดิมนะครับ ตัดเบี้ยปรับดอกเบี้ยและเงินต้นนะครับหลังจากแก้ไขแล้วนะครับก็จะเป็นการหักเงินต้นก่อนนะครับดอกเบี้ยและเบี้ยปรับตามลำดับนะครับ งวดผ่อนชำระนะครับแต่เดิมก็คือรายปีนะครับแต่ว่าหลังแก้ไขแล้วเนี่ยมีความหลากหลายแล้วก็มีทางเลือกมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะนะครับเป็นการชำระแบบรายเดือนนะครับรายไตรมาสและรายปีนะครับ เกณฑ์สุดท้ายคือในเรื่องของการปรับโครงสร้างหนี้แปลงหนี้ใหม่นะครับของเดิมนะครับไม่มีนะครับแต่ว่าหลังแก้ไขนะครับฉบับที่สองปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกก็คือมีการปรับโครงสร้างหนี้ใหม่ด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นสาระสำคัญนะครับที่มีความแตกต่างกันระหว่างก่อนแก้ไขและก็หลังแก้ไขนั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูในเรื่องของการปรับโครงสร้างหนี้นะครับ ในคนที่จบการศึกษาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็จะมีน้องๆนะครับที่กู้ยืมช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับหรือว่าย้อนกลับไปนะครับก็เข้าข่ายที่สามารถไปปรับโครงสร้างใหม่ได้นะครับดังนั้นใครที่รู้จักญาติพี่น้องหรือว่ามีรุ่นพี่ของเรานะครับที่กู้ยืมในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับย้อนหลังกลับไปก็ประชาสัมพันธ์ให้ได้รับทราบถึงโครงการนี้ได้นะครับการปรับโครงสร้างหนี้ใหม่ถามว่า มันดีอย่างไรนะครับหนึ่งเลยก็คืออย่างที่บอกในเรื่องของการตัดยอดนะครับในการชำระหนี้คืนให้กับกองทุนนะครับเดิมนะครับตัดเบี้ยปรับดอกเบี้ยและเงินต้นถูกไหมครับแต่หลังจากที่ปรับโครงสร้างใหม่แล้วเนี่ยจะเป็นการ หักเงินต้นก่อนเลยนะครับดอกเบี้ยแล้วก็เบี้ยปรับตามลำดับนะครับข้อดีก็คือจะทำให้หนี้นั้นหมดเร็วขึ้นนะครับเรื่องที่สองก็คือผู้ค้ำนะครับผู้ค้ำประกันจะหลุดพ้นจากการเป็นผู้ค้ำนั่นเองนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเงื่อนไขสำคัญนะครับก็จะต้องเป็นไปตามที่กองทุนประกาศกำหนดเอาไว้ก็คือจะต้องชำระนะครับทุกวันที่ห้าของทุกเดือนนะครับระยะเวลาไม่เกินสิบห้าปีงวดสุดท้ายของอายุไม่เกินหกสิบห้าปีนะครับเบี้ยปรับภาคแขวนเอาไว้นะครับเมื่อชำระงวดสุดท้ายเสร็จสิ้นแล้วนะครับถึงจะได้ ส่วนลดนะครับเบี้ยปรับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหากผิดนัดสะสมหกงวดขึ้นไปนะครับสัญญาปรับโครงสร้างหนี้ก็จะสิ้นสุดทันทีนะครับนี่ก็จะเป็นหลักเกณฑ์ในเรื่องของการปรับโครงสร้างหนี้นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นเรื่องของมาตรการ <coughs> ส่งเสริมนะครับสร้างแรงจูงใจให้กับผู้กู้ยืมนะครับฉะนั้นนักศึกษาคนไหนนะครับที่มีความพร้อมนะครับที่จะชำระแบบติดบัญชีคราวเดียวเลยก็สามารถไปเข้าร่วมโครงการนี้ได้นะครับทางกองทุนมีมาตรการออกมาเพื่อให้ ผู้กู้ยืมนั้นได้ สามารถนะครับลดลดหย่อนว่าใช้สิทธิส่วนลดนี้ได้นะครับซึ่งมีกำหนดนะครับได้สามารถชำระได้ถึงวันที่สามสิบเอ็ดนะครับพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับนี่ก็ลองดูนะครับว่าถ้าใครพร้อมก็สามารถที่จะไป ใช้สิทธิ์กับมาตรการที่ทางกองทุนออกมาเพื่อส่งเสริมนะครับสร้างแรงจูงใจให้กับผู้กู้ยืมนั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูในเรื่องของการชำระหนี้คืนให้กับกองทุนนะครับจะเริ่มขึ้นเมื่อไหร่นะครับ ตรงนี้นะครับก็คือหลังจากรายงานสถานภาพในระบบ ดี เอส แอล นะครับการรายงานในระบบนะครับจะเริ่มขึ้นหลังจากที่นักศึกษาได้ไปขึ้นทะเบียนนะครับเป็นผู้สำเร็จการศึกษาที่สำนักทะเบียนและวัดผลของมหาวิทยาลัยนะครับทาง สำนักทะเบียนแจ้งผลมาที่อาจารย์นะครับอาจารย์ก็จะทำการรายงานเข้าระบบให้นักศึกษาสามารถติดตามนะครับได้จากนะครับแอปพลิเคชันกยศ Connect นะครับโดยการเข้าสู่ระบบแล้วไปที่นะครับบริการนะครับหลังจากนั้นนะครับไปคลิกที่เมนูรายงานสถานภาพนะครับขณะนี้นะครับของทุกคนนะครับจะยังขึ้นว่าศึกษาต่ออยู่นะครับแต่ว่าหลังจากที่สถานศึกษานะครับได้รายงานเข้าไปในระบบแล้วเนี่ยนะครับก็จะเปลี่ยนไปนะครับก็อาจจะขึ้นเป็นสำเร็จการศึกษานะครับอย่างไรก็ตามนะครับตรงนี้นะครับนักศึกษาอาจจะต้องรายงานสถานภาพในระบบอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อระบบแจ้งเตือนให้รายงานนะครับเมื่อครบนะครับหลังจากที่อาจารย์รายงานไปแล้วนะครับหนึ่งปีหรือสามร้อยหกสิบห้าวันนะครับอันนั้นก็นักศึกษาก็สามารถนะครับแนบนะครับทางสคริปต์นะครับเข้าไปประกอบเป็นเอกสารสำคัญในการแจ้งให้กับกองทุนรับทราบว่าสำเร็จการศึกษาแล้วนะครับอันนั้นคืออาจจะต้องดำเนินการรายงานด้วยตนเองอีกครั้งหนึ่งเมื่อระบบมีการแจ้งเตือนว่าให้รายงานนะครับทีนี้เรามาดูครับนักศึกษานะครับพวกเราทุกคนรุ่นนี้นะครับ จะอยู่ตรงไหนครับ อันนี้ก็จะเป็นแผนผังหรือว่า pay point สำคัญนะครับที่เป็นการเดินทางของบัญชีลูกหนี้ของกองทุนนะครับถ้าดูจากภาพตอนนี้นะครับพวกเราก็จะอยู่ตรงตำแหน่งของบัณฑิตน้อยสองท่านนี้ถูกไหมครับจากนั้นก็ปลอดดอกเบี้ยสองปีนะครับอ่าก็สองปีนี้คือใครจะไปชำระก็ได้ไม่ชำระก็ได้นะครับการเริ่มชำระหนี้นะครับจะเริ่มจริงๆก็คือในปีที่สามหลังจากที่ครบปลอดหนี้สองปีแล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นจะมีระยะเวลาในการใช้หนี้คืนให้กับกองทุนเนี่ยสิบห้าปีนะครับตรงนี้นะครับชำระอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ถ้าหากสมมุติว่าไม่ได้ชำระหนี้ตาม ที่กำหนดเอาไว้นะครับปล่อยปละละเลยให้มีการค้างชำระตรงนี้นะครับแน่นอนนะครับการผิดนัดชำระหนี้ไม่ได้ส่งผลดีให้กับผู้กู้ยืมนะครับนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับสิ่งที่ตามมานะครับก็คือจะถูกดำเนินคดีใช่ไหมครับฟ้องร้องบังคับคดีนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ควรจะปล่อยให้เกิดการผิดนัดชำระหนี้นั่นเองนะครับสมมติว่ามีการปล่อยปละละเลยนะครับตั้งแต่สี่ปีขึ้นไปก็จะถูกฟ้องร้องดำเนินคดีบังคับคดีภายในสิบปีนั่นจะบอกว่าอะไรครับจะบอกว่าเราก็จะทำให้ ต้องเสียเบี้ยปรับ แน่ๆถูกไหมครับอันนี้คือกรณีที่หนึ่งนะครับสองก็คือต้องเสียค่าทนายความในการฟ้องร้องดำเนินคดีอย่างน้อยไม่ไม่ต่ำกว่า ห้าพันห้าร้อย บาทแน่ๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของผู้กู้ยืมที่จะต้องรับผิดชอบเรื่องที่สามก็คือเรื่องของระยะเวลาในการผ่อนชำระหนี้ก็จะสั้นลงไปด้วยนะครับอ่านี่จะได้รับทราบเอาไว้เนาะว่าถ้าเกิดสมมติว่าใครที่ไม่ชำระหนี้ไม่ชำระหนี้และปล่อยปละละเลยเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยกองทุนก็จะต้องดำเนินการฟ้องร้องและขายทอดตลาดถูกไหมครับณวันนี้กองทุนยังงดการขายทอดตลาดอยู่นะครับเพื่อที่จะให้โอกาสกับผู้กู้ยืมนั้นได้กลับเข้าระบบเพื่อชำระหนี้นะครับให้กับกองทุนอยู่นะครับแต่ว่าในอนาคตข้างหน้าสมมติว่าผู้กู้ยืมรายใดรายหนึ่งนะครับปล่อยปละละเลยไม่ชำระหนี้ก็แน่นอนนะครับต้องเข้าสู่กระบวนการของการฟ้องร้องและดำเนินคดีนะครับยิ่งถ้าใครปล่อยปละละเลยถึงขั้นนะครับ กองทุนประกาศยึดทรัพย์หรือขายทอดตลาดนะครับในช่วงนั้นยิ่งจะทำให้การผ่อนระยะเวลานั้นสั้นลงไปอีกนะครับเหลือเพียงแค่ หนึ่งถึงหก ปีเท่านั้นเองหรืออาจจะถึงขั้นนะครับให้ชำระแบบปิดบัญชีในคราวคราวเดียวก็เป็นได้ถูกไหมครับอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมนะครับแผนผังชีวิตหลังจากนี้นะครับก็จะเป็นไปตามนี้นะครับทีนี้เรามาดูว่านะครับเรื่องของการคืนเงินให้กับกองทุนนะครับจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องยากเลยนะครับขอเพียงแค่ผู้กู้ยืมนั้นนะครับมีวินัยทางการเงินนะครับมีเขาเรียกว่า มีการมีการออมนะครับอย่างสม่ำเสมอนะครับถ้ามาดูจากตารางนะครับกรณีที่มีการกู้ยืมเงินไป หนึ่งแสน บาทนะครับก็จะเห็นได้ว่านะครับในปีแรกของการชำระหนี้คืนให้กับกองทุนเนี่ยจะยังไม่มีดอกเบี้ยนะครับยังเป็นแค่เงินต้นอยู่นะครับถ้าเราออมนะครับเพียงแค่วันละห้าบาทก็จะเห็นได้ว่าเรามีความสามารถในการคืนเงินให้กับกองทุนได้แล้วนะครับในช่วงของปีที่หนึ่ง หนึ่งพันห้าร้อย บาทใช่ไหมครับ หรือถ้าเกิดข้ามมาดูในช่วงของท้ายๆของการผ่อนชำระในช่วง สิบสาม ปีถึง สิบห้า ปีนะครับก็จะเห็นว่าการออมก็ไม่ได้มากนะครับประมาณถ้าสามสิบกว่าบาทเท่านั้นเองก็มีเงินเพียงพอที่จะคืนเงินให้กับกองทุนแล้วนะครับก็เป็นการยกตัวอย่างนะครับให้เห็นภาพว่าจริงๆแล้วการคืนเงินให้กับกองทุนนั้นเนี่ยไม่เป็นเรื่องยากนะครับของเพียงแค่มีวินัยทางการเงินนะครับออมเงินอย่างสม่ำเสมอนะครับสำหรับอาชีพอิสระทั้งหลายนะครับที่เป็นฟรีแลนซ์เนาะไม่ได้สังกัดลักษณะขององค์กรนายจ้างนะครับถ้าเรา มีวินัยแล้วออมเงินอย่างสม่ำเสมอก็คืนเงินให้กับกองทุนได้แล้วนั่นเองนะครับดังนั้นก็อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเพื่อคำนวณหนี้นะครับเงื่อนไขสำคัญนะครับในการชำระหนี้คืนให้กับกองทุนก็คือพวกเราทุกคนนะครับในฐานะเป็นผู้กู้ยืมเงินก็ต้องทราบถึง วันครบกำหนดชำระหนี้กับกองทุนนั่นเองนะครับกำหนดชำระหนี้ของกองทุนกำหนดไว้ที่วันที่ห้าของเดือนกรกฎาคมของทุกปีฉะนั้นผู้กู้ยืมทุกคนมีหน้าที่จะต้องคืนเงินให้กับกองทุนเมื่อไหร่ครับเมื่อหนึ่งเลยก็คือหลังจบการศึกษาแล้วหรือเลิกการศึกษาแล้วครบระยะเวลาปลอดหนี้สองปีถูกไหมครับอันนี้เราต้องรู้นะครับอย่างนั้นจะบอกว่าไม่ทราบไม่ได้เนาะจะรอหนังสือการแจ้งเตือนจากทางกองทุนอย่างเดียวอันนี้ก็ไม่ได้นะครับเพราะถือว่าเพราะถือว่าเรา รู้เราในฐานะเป็นผู้กู้ยืมแล้วเราต้องทราบอยู่แล้วตรงนี้นะครับเรื่องที่สองก็คือกรณีที่ผู้กู้ยืมยังไม่สำเร็จการศึกษาก็คืออยู่ระหว่างการศึกษานั่นเองนะครับตรงนี้นะครับก็ต้องมีการรายงานสถานภาพให้กองทุนรับทราบนะครับหากผู้กู้ยืมไม่รายงานนะครับก็จะถือว่าเป็นผู้ที่ครบกำหนดชำระหนี้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรักษานะครับหรือต้องมีการแจ้งให้กองทุนนั้นได้รับทราบนั่นเองนะครับเรื่องที่สามก็คือเกี่ยวกับการ ชำระหนี้คืนให้กับกองทุนกรณีที่ยังไม่มีงานทำถูกไหมครับแต่ว่าถึงกำหนดชำระแล้วนะครับอันนี้สามารถที่จะขอผ่อนผันได้นะครับในส่วนนี้นะครับเดี๋ยวช่วงท้ายจะขอขยายความเพิ่มเติมให้นะครับว่ามีกรณีไหนบ้างที่สามารถผ่อนผันได้นะครับทีนี้เรามาดูในเรื่องของการนับระยะเวลานะครับการนับระยะเวลาก็คือสำหรับผู้ที่จบการศึกษาปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็อย่างที่ได้บอกไปก็คือนับช่วงปลอดดอกเบี้ยสองปีคือเริ่มปีแรกก็คือปีนี้เลยนะครับคือ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ หกสิบเก้า ก็จะครบนะครับสองปีพอดีเนาะ หกสิบแปด หกสิบเก้า นะครับจากนั้นครบกำหนดชำระหนี้งวดแรกก็จะเป็นปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับภายในไม่เกินวันที่ห้าของเดือนกรกฎาคมถ้าใครไปจ่ายหลังวันที่ห้าก็ถือว่าเป็นผู้ที่ผิดนัดชำระหนี้ทันทีนะครับการชำระหนี้ครบจำนวนสิบห้าปีก็จะไปครบนะครับรุ่นของปีนี้นะครับไปครบสิบห้าปีในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบสี่ นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการนับนะครับเรื่องของการ นับระยะเวลานั่นเองนะครับ ถัดมาก็คือเรื่องของการผ่อนชำระหนี้นะครับก็จะมีเวลาทั้งหมด สิบห้า ปีนะครับอันนี้ก็จะเป็นไปตามที่กองทุนประกาศกำหนดไว้เลยนะครับเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนะครับยังคงหนึ่งร้อยละหนึ่งบาทเหมือนเดิมนะครับส่วนลักษณะที่สองที่สามเนี่ยอาจจะมีบางคนที่จะได้รับสิทธิอัตราดอกเบี้ยที่น้อยลงหรือว่าถูกลงในกรณีที่พ่อแม่นะครับมีรายได้ไม่เกิน สามแสนหกหมื่น บาทต่อปีนะครับทีนี้อัตราดอกเบี้ยก็จะเหลือแค่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ต่อปีนะครับอันนี้ก็ว่ากันไปเป็นกรณีกรณีนะครับ ถัดมานะครับก็คือจะเป็นเรื่องของแอปพลิเคชันกยศ Connect นะครับอันนี้เนี่ยเป็นเครื่องมือสำคัญเลยนะครับที่ผู้กู้ยืมทุกคนสามารถที่จะใช้เป็นช่องทางในการตรวจสอบติดตามนะครับอัปเดตข้อมูลต่างๆเป็นเขาเรียกว่า real time นะครับดังนั้นรวมไปถึงการชำระเงินคืนให้กับกองทุนก็สามารถใช้ช่องทางของแอปพลิเคชันเป็นอีกช่องทางหนึ่งได้ด้วยนะครับฉะนั้นอันนี้ก็แนะนำให้ทุกคนนั้นใช้บริการได้เลยนะครับเข้าไปติดตามได้นะครับเรื่องของความคืบหน้าต่างๆส่วนช่องทางในการชำระเงินคืนให้กับกองทุนนะครับก็หนึ่งเลยก็จะเป็นทางเคาน์เตอร์นะครับของธนาคารนะครับผ่านทางเจ้าหน้าที่นะครับก็ธนาคารกรุงไทยก็ได้หรืออิสลามก็ได้นะครับอันที่สองก็คือแอปพลิเคชันกยศ Connect เลยนะครับโดยการผ่านทาง Mobile Banking นะครับใช้ คิว อาร์ Code สแกนแล้วชำระผ่านทางนี้ก็ได้นะครับหรือผ่านทางแอปพลิเคชันเป๋าตังก็ได้นะครับหรือหลายคนอาจจะมีความสะดวกในรูปแบบของการจัดพิมพ์เป็นบาร์โค้ดแล้วก็ไปชำระผ่านทางธนาคารต่างๆตามที่กองทุนกำหนดเอาไว้นะครับอาจจะเป็น เซเว่น อีเลฟเว่น หรือว่าไปรษณีย์ไทยก็ได้นะครับได้หมดเลยนะครับแล้วก็สุดท้ายเลยก็จะเป็นทางเคาน์เตอร์เซอร์วิสนะครับหรือแอปพลิเคชันก็ได้นะครับตรงนี้ก็ถือว่าทางกองทุนก็ได้เพิ่มความอำนวยความสะดวกนะครับช่องทางต่างๆได้กับผู้ยืมนะครับหลากหลายช่องทางทีเดียวนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อความสะดวกนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นช่องทางในเรื่องของการชำระเงินคืนให้กับกองทุนนะครับทีนี้เรามาดูนะครับ อันนี้สำคัญเลยนะครับสำหรับนักศึกษานะครับที่จบการศึกษานะครับปีนี้นะครับที่จบออกไปแล้วนะครับทำงานประจำนะครับไม่ว่าจะเป็นของรัฐหรือของเอกชนนะครับรูปแบบในการใช้หนี้คืนให้กับกองทุนก็จะเป็นแบบการหักจากเงินเดือนเป็นรายเดือนนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่านะครับผู้กู้ยืมนะครับจะมีหน้าที่ต้องแจ้งสถานะการเป็นผู้กู้ยืมนะครับให้นายจ้างรับทราบภายในสามสิบวันนะครับนายจ้างก็จะหักเงินนำส่งให้กับกองทุนนะครับตามที่กองทุนประกาศแจ้งให้ทราบนะครับโดยขั้นตอนของการหักเงินเดือนนะครับก็จะ เป็นไปตามหนึ่งเลยก็คือกยศก็จะตรวจสอบข้อมูลนะครับจากผู้ถือครองข้อมูลก็คือไม่ว่าจะผ่านจากทางประกันสังคมนะครับกรมบัญชีกลางแล้วก็กรมสรรพากรนั่นเองนะครับหลังจากนั้นนะครับทางกองทุนก็จะทำหนังสือแจ้งไปยังผู้กู้ยืมนะครับ นายจ้างนะครับที่ ผู้กู้ยืมนั้นสังกัดนะครับไม่ว่าจะเป็นของรัฐหรือของเอกชนนะครับสุดท้ายก็ทางนายจ้างที่จะได้เริ่มนะครับในการหักนะครับฉะนั้นลำดับในการหักเงินตรงนี้นะครับของกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศนั้นจะอยู่ในลำดับที่สามนะครับโดยหนึ่งเลยก็คือจะหักภาษีหน้าที่จ่ายก่อนนะครับสองก็คือกองทุนบำเหน็จบำนาญของข้าราชการหรือกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะครับหรือประกันสังคมอันดับที่สามก็คือจะเป็นเงินกองทุนกยศเลยนะครับ ฉะนั้นก็จะเห็นว่าเงินเดือนที่นะครับที่เราทำงาน <coughs> มาได้ในแต่ละเดือนนะครับ จะได้รับยอดสุทธิก็ต่อเมื่อหักรายการนะครับทั้งสามรายการเนี่ยเสร็จแล้วถึงจะได้รับการโอนเงินเข้าบัญชีถูกไหมครับอันนั้นคือรูปแบบในการหักเงินเดือนนะครับของ ผู้ที่ทำงานประจำในรูปแบบองค์กรนายจ้างนะครับอันนี้ก็จะได้เข้าใจด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับนักศึกษารู้แล้วนะครับว่านะครับ ต้องชำระเงินเมื่อไหร่นะครับ อ่าแล้วก็ไม่ต้องรอหนังสือจากกองทุนกยศก็ได้นะครับถ้าเกิดเมื่อใกล้ๆจะถึงกำหนดชำระแล้วนะครับถ้ายังไม่มีหนังสือแจ้งมาเราก็สามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code นะครับแล้วก็ทวงถามไปได้เลยนะครับว่าทำไมถึงไม่มีหนังสือแจ้งมาว่าจะหาเงินเมื่อไหร่นะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้ครับนักศึกษาก็สามารถที่จะ นำไปชำระ เพื่อป้องกันในเรื่องของการผิดนัดชำระหนี้ไว้ก่อนก็ได้นะครับในสำหรับในการจ่ายเงินงวดแรกนะครับในระหว่างที่รอหนังสือหรือว่าเข้าสู่ระบบการหักจากเงินเดือนนะครับทีนี้เรามาดูนะครับในเรื่องของกรณีที่นะครับผิดนัดชำระหนี้นะครับอาจจะมีผลเสียหรือว่าผลกระทบอะไรตามมานะครับถ้าเราไม่ชำระเงินนะครับตามที่กองทุนกำหนดแน่นอนนะครับเบี้ยปรับนะครับก็จะเกิดค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นโดยที่ไม่จำเป็นฉะนั้นก็หวังว่าคงไม่เกิดขึ้นกับพวกเราทุกคนนะครับเบี้ยปรับคำนวณยังไงคิดยังไงนะครับสมมุติว่าเราผิดนัดชำระหนี้เงินต้นที่ หนึ่งหมื่น บาทที่จะต้องจ่ายคืนในงวดที่จะถึงนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับกรกฎาคม ที่จะถึงนี้นะครับปีหกแปดนะครับถ้าไม่ไปจ่ายก็ ต้องเสียเบี้ยปรับนะครับห้าสิบบาทนะครับหรือคิดเป็นรายวันอยู่ที่สิบสามสตางค์นั่นเองนะครับแต่ถ้าจำนวนเงินที่ต้องจ่ายคืนให้กับกองทุนมากอันนี้ก็จะเบี้ยปรับก็จะเพิ่มตามขึ้นไปด้วยนะครับ ถัดมานะครับก็คือเรื่องที่สองเนี่ยเกิดอะไรขึ้นล่ะครับต้องเสียค่าทนายความนะครับอย่างที่ได้บอกไปนะครับค่าทนายความ ห้าพันห้าร้อย บาทอันนี้ก็ไม่น้อยนะครับเพราะฉะนั้นก็นอกจากในเรื่องของทนายความแล้วจะเกิดขึ้นเรื่องของอะไรครับในเรื่องของ ระยะเวลาใช่ไหมครับในการผ่อนหนี้นะครับ แต่เดิมเลยคือถ้าเราชำระอย่างต่อเนื่องเนี่ยนักศึกษาสามารถใช้สิทธิ์ในการผ่อนชำระได้สิบห้าปีสบายๆนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราปล่อยปละละเลยใช่ไหมครับ ผิดนัดชำระหนี้นะครับเยอะนะเยอะเนี่ยหรือว่าว่าติดค้างนานๆเนี่ยก็จะก่อให้เกิดอะไรครับระยะเวลาในการผ่อนชำระก็จะ น้อยลงใช่ไหมครับหรือว่าถึงขั้นแบบว่าจะต้องชำระแบบปิดบัญชีก็เป็นได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ที่ทำงานอิสระนะครับไม่ได้สังกัดองค์กรนายจ้างที่จะต้องนะครับนำเงินส่งคืนให้กับกองทุนเองเนี่ยอันนี้มีโอกาสที่จะเกิดข้อผิดพลาดหรือว่าผิดนัดชำระหนี้ได้ถูกไหมครับเพราะว่าไม่มีคนดำเนินการหรือว่าทำธุรกรรมนี้แทนเราเมื่อตัวเราจะต้องเป็นคนนำเงินนั้นไปคืนให้กับกองทุนเองใช่ไหมครับฉะนั้นอันนี้ต้องระวังนะครับส่วนคนที่ห่างจากเงินเดือนอันนี้โอกาสที่ผิดนัดชำระหนี้ไม่มีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเพียงแค่เราติดตามแล้วก็ตรวจสอบว่าเงินที่ทางนายจ้างนั้นหักเงินคืนให้กับกองทุนนั้นเนี่ยได้ดำเนินการแล้วหรือยังนะครับถ้าเกิดยังไม่มีการแจ้งเตือนผ่านทางแอปพลิเคชันก็ต้องทวงถามกับนายจ้างองค์กรที่เราสังกัดว่าทำไมยังไม่นำเงินส่งให้กับกองทุนอย่างนี้เป็นต้นนะครับทีนี้เรามาดูนะครับเมื่อสักครู่ได้บอกไว้แล้วนะครับในเรื่องของกรณีที่ขอผ่อนผันการชำระหนี้คืนนะครับจะต้องมีคุณสมบัติอย่างไรหนึ่งเลยก็คือต้องเป็นผู้ที่ไม่มีรายได้นะครับสองเป็นผู้ที่มีรายได้ไม่เกิน แปดพันกับแปด บาทนะครับเป็นผู้ประสบภัยพิบัตินะครับไม่ว่าจะเป็นอัคคีภัยอุทกภัยวาตภัยหรือภัยธรรมชาติอื่นๆนะครับรวมไปถึงสงครามจลาจลนะครับซึ่งจะทำให้ทรัพย์สินได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงนะครับ เป็นผู้ที่มีรายได้ถดถอยนะครับผู้มีรายได้ถดถอยนะครับขยายความนิดนึงก็คือ จะต้องเป็นผู้ที่มีรายได้พึงประเมินตามประมวลรัษฎากรมาตรา สี่สิบ วงเล็บหนึ่งนะครับเมื่อหักรายได้ภาษีหน้าที่จ่ายนะครับหักเรื่องของกองทุนบำเหน็จบำนาญของข้าราชการหรือหักกองทุนสำรองเลี้ยงชีพหรือประกันสังคมออกแล้วนะครับแล้วก็ หักเงินส่วนที่จะต้องชำระเงินกยศ นะครับใน งวดนั้นแล้วเหลือเงินเดือนไม่ถึง สองพันห้าร้อย บาทนะครับจะถือว่าเป็นผู้ที่มีรายได้ถดถอยนะครับ กรณีสุดท้ายก็คือเป็นผู้ที่มีความจำเป็นจะต้องดูแลบุคคลในครอบครัวซึ่งชราภาพหรือป่วยหรือพิการก็ดีนะครับตรงนี้นะครับทั้งหมดนี้นะครับก็คือสามารถผ่อนผันได้ไม่เกินสองคราวคราวละไม่เกินหนึ่งปีหรือรวมระยะเวลาแล้วไม่เกินสองปีนั่นเองนะครับอย่างไรก็ตามนะครับผู้กู้ยืมที่จะขอผ่อนผันนะครับจะต้องครบกำหนดชำระหนี้และต้องไม่เป็นผู้ที่ผิดนัดผิดนัดชำระหนี้มาก่อนนะครับสองก็คือการประสงค์ที่จะยื่นคำขอผ่อนผันเนี่ยจะต้องยื่นล่วงหน้านะครับไม่น้อยกว่าหกสิบวันก่อนที่จะครบกำหนดในการชำระหนี้คืนนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขนะครับหรือคุณสมบัติที่จะขอผ่อนผันได้นะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการระงับการเรียกให้ชำระเงินคืนนะครับกรณีที่ผู้กู้ยืมนะครับมีลักษณะหนึ่งก็คือพิการหรือทุพพลภาพไม่สามารถประกอบการงานได้สองเป็นผู้ที่ว่าเป็นโรคติดต่อร้ายแรงนะครับจนไม่สามารถประกอบการงานได้สามเป็นโรคเรื้อรังนะครับเป็นที่ปรากฏชัดแจ้งนะครับรุนแรงจนไม่สามารถประกอบการงานได้ สี่ก็คือเป็นผู้ที่ได้รับโทษนะครับตามคำพิพากษาถึงที่สุดแล้วเช่นจำคุกตลอดชีวิตอย่างนี้นะครับสุดท้ายเลยก็คือศาลท่านมีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดนะครับแล้วก็กองทุนได้ดำเนินการยื่นคำร้องขอรับชำระหนี้ในคดีล้มละลายแล้วนะครับอันนี้ก็สามารถที่จะไปยื่นคำร้องให้กับคณะกรรมการกองทุนเพื่อให้พิจารณาเพื่อระงับหนี้ในการชำระหนี้คืนได้นะครับ ทีนี้เรื่องสุดท้ายคือการระงับหนี้โดยที่ไม่ต้องใช้หนี้คืนก็คือจะเป็นกรณีที่ผู้กู้ยืมนะครับถึงแก่ความตายนะครับหรือผู้กู้ยืมที่ศาลท่านสั่งให้เป็นบุคคลสาบสูญนะครับกรณีนี้ก็ไม่ต้องชดใช้หนี้ให้กับกองทุนนะครับเพียงแค่ญาตินะครับหรือว่าคุณพ่อคุณแม่หรือผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับนำหลักฐานนะครับไปยื่นให้กับกองทุนนะครับหลักฐานที่ว่านี้ก็คือสำเนาใบมรณบัตรนะครับสำเนาทะเบียนบ้านที่มีการประทับว่าตายแล้วนะครับหรือ บัตรประชาชนของผู้ผู้ตายนะครับแล้วก็สำเนาบัตรประชาชนของผู้ที่จะไปยื่นนะครับ หลักฐานเหล่านี้นะครับส่งมอบให้กับทางกองทุนนะครับรวมไปถึงอีกกรณีนึงก็คือกรณีที่ศาลท่านสั่งนะครับให้เป็นบุคคลที่สาบสูญก็อันนี้ก็อาจจะต้องเป็น ไปคัดคำสั่งเนาะแล้วก็ ทะเบียนบ้านที่มีการระบุการจำหน่ายออกแล้วนะครับว่าเป็นบุคคลที่สาบสูญไปแล้วอันนี้ก็จะเป็นหลักฐานที่จะต้องไปส่งมอบให้กับทาง กองทุนนั่นเองเพื่อจะได้ดำเนินการระงับหนี้นั้นนะครับจะได้ไม่ต้องชดใช้หนี้นั้นคืนนะครับ สำหรับช่องทางในการติดต่อกับกองทุนนะครับก็มีความหลากหลายและหลายช่องทางทีเดียวนะครับก็ทางเบอร์โทรศัพท์ก็มีนะครับศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก สี่ แปด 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 กดเก้านะครับทาง ไลน์ Official Account นะครับเว็บไซต์นะครับ Facebook อีเมลนะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะครับพวกเราสะดวกเลยนะครับแต่สิ่งที่อยากจะประชาสัมพันธ์ให้กับผู้กู้ยืมทุกคนรับทราบนะครับที่สามารถที่จะ สอบถามโดยตรงกับทางเจ้าหน้าที่กยศเลยก็คือทาง ไลน์ นะครับอันนี้เลยนะครับทุกกรณีนะครับผู้กู้ยืมทุกกรณีนะครับแต่ถ้าผู้กู้ยืมที่นะครับ ทำงานประจำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นองค์กรของรัฐหรือของเอกชนอันนี้สามารถใช้ คิว อาร์ Code เกี่ยวกับการหักเงินเดือนได้เลยนะครับหรือไม่งั้นก็จะเป็นองค์กรนายจ้างนะครับสองอันนี้นะครับก็ใช้เป็นช่องทางในการสอบถามข้อมูลโดยตรงได้นะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นช่องทางที่คิดว่าน่าจะอำนวยความสะดวกให้กับพวกเราได้นะครับ ทีนี้นะครับอ่า ถ้าจะจะพูดคุยกับกองทุนเจ้าหน้าที่นะครับอย่างที่บอกไปคือตรงนี้พวกเรารู้อยู่แล้วนะครับว่าการแอดเพิ่มเป็นเพื่อนแล้วก็ใช้เป็นช่องทางในการพูดคุยกับเจ้าหน้าที่โดยตรงนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Official ไลน์ Official นะครับแล้วก็ Facebook Fanpage นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ที่เราสะดวกเลยนะครับอย่างไรก็ตามนะครับอาจารย์ก็หวังว่านะครับพวกเราทุกคนนะครับ จะช่วยกันรักษานะครับเกียรติภูมิของมหาวิทยาลัยสยามนะครับด้วยการไม่ผิดนัดชำระหนี้นะครับให้กับกองทุนกยศนะครับ ก็ขอให้นะครับคืนเงินกองทุนนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับ เพื่อที่จะได้ส่งมอบโอกาสทางการศึกษาให้กับรุ่นน้องรุ่นต่อๆไปนะครับเช่นเช่นเดียวกับที่ทางกองทุนนั้นได้ให้โอกาสกับพวกเรานะครับที่ผ่านมานั่นเองนะครับตรงนี้ก็นะครับถ้ามีข้อสงสัยใดๆนะครับก็สามารถที่จะ ติดต่อกลับมาหรือว่าสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้ตามช่องทางต่างๆนะครับที่ขึ้นโชว์อยู่หน้าจอหน้าขณะนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ